คลิปนี้มาจุดเตาให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้องเอ้ยกำลังจุดเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตอนเอาฟืนเข้าบ่าวดงใหญ่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งพี่น้องเอ้ยเป็นหยังวะตีมันบ่ค่อยเสถียรพี่น้องบ่ค่อยว่างปานใด มันเป็นไม้ใหญ่เพิ่นนักที่ถ่ายกล้องได้สิ เอาพื้นกับเตาเลยงุดหงิดเจ้าของพี่น้องเอ้ยก็เลยถ่ายตอนจุดให้เบิ่ง อืมเห็นบ่พี่น้อง หากจุดว่างหันนะว่างหานาทีที่ผ่านมานะพี่น้องเอ้ยเห็นบ่ บุ่มบั่มบุ่มบั่มเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่าวดงใหญ่สิให้เบิ่งทั้งเทิงพี่น้องโอ้ยควันเสียบหูเสียบตาพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้บ่าวดงใหญ่สิถ่ายต่อเนื่องเด้อพี่น้องเด้ออืม จนกว่าสิ เอาเอาถ่านพุ่นละพี่น้องเอ้ยเป็นถ่านไม้กระบกพี่น้องอืม ควันกระมองเลยพี่น้องเอ้ย นี่เห็นไหมพี่น้อง ควันมันออกมาบุบบับบุบบับอยู่ อืม เห็นบ่ ควันมาตัวเตี้ยตัวเตี้ยพี่น้องเอ้ย เห็นบ่บ่าวดงใหญ่ โอบโคนเห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ฟืนมาตรงไงกันอันนี้ฟืนไม่เต้บ่ทันได้เอาเข่าพี่น้องเลยอันนี้ไม้กระบอกเอาเข่าแล้ว อืม สองรถกว่าพี่น้องเลยฟืนไม้กระบอกนี่เพราะว่าเป็นอย่างว่าตีมันที่มันได้หลายๆ เม่นห่างกันได้สามรถฟืนห่างเห็นบ่พี่น้องไม่ไม่ลูกหยีไม่เข่งพี่น้องเลยปีกมันพี่น้องเลยบ่มีแกนดอก เห็นบ่พี่น้องฟืนไม่เต้ เดี๋ยวจักหน่อยบ่าวดงใหญ่ก็สิไปหาอ่าฟืนมาฉุมใช่พี่น้องเลยเดี๋ยวถามเบิ่ง คนตัดไม้สังไพก่อนว่าเพิ่นสิให้บ่อันดนนะ เห็นไหมพี่น้องกำลังติดอยู่ มาบัดนี้โล่งเลยพี่น้องเลยเออเจ้าของที่เพิ่น อ่าเถยออกเบิดเดินนะมันนี่อันต้นไม้ไล่ตอกนะมันนี่ มาแล้วจะมาเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะว่าเต่าว่าสิได้สักชั่วโมงติดนะเออหรือว่าสองคืนหรือคืนหนึ่งก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะ ว่าหน้าประเทศหยังเนาะ เฮ็ดหยังล่ะครูบา เออเออเพิ่นตัดกอไผ่สังไผ่พี่น้องเลย เออตัดทางที่ผูกคองเนาะ
มันสิลงย่างนะ
บ่เอาบ่โคโลฟืนนะหัน
นะ
ปั๊มมาใส่เตานะ
ไม่รักหัวนะ
เออไว้ลักหัวมันจูดแล้วหึมลงนั่น
ไม่ไหนไม่ต่อนะ
เออ
แกนร้อนนะเอาแล้วนะ
เดี๋ยวเจ้าของเพิ่นว่าเอาโลดไปใส่พี่น้องเดี๋ยวบ่าวไงไปปั๊มมาใส่เตาเดี๋ยวทาเบิ่งกันอีกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าเตาเฮาบ่ทันติดดอก
มันดังคักอยู่เด้
อืม เดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้องหนึ่งคืนผ่านไปพี่น้องเลยอืม เห็นบ่พี่น้องแต่ว่าตอนมันติดใหม่ๆบ่าวดงใหญ่บ่ได้ถ่ายเบิ่งพี่น้องเลยตอนนี้ก็ควันบ่าออกปกติพี่น้องเลย หนึ่งคืนผ่านไปเด้อพี่น้องเด้อ จุดเมื่อนั้นกาเก้าโมงเช้าพี่น้องจุดเมื่อนั้น อืมเมื่อที่ว่าบ่าวดงใหญ่เริ่มจุดนั่น มือหนึ่งพอดีติดพี่น้องข้ามคืนก็ติดเลยพี่น้องยามมื้อเช้ามาก็ติดเลยนี่ละ อันนี้คืน มีอย่างว่าพิษบ่าวดงใหญ่ขอโทษขออภัยพี่น้องคืนที่สองพี่น้องเลยนี่ เมื่อวานนี่ไม่ได้ถ่ายเบิ่ง บ่ทันอาบน้ำเต่าจักเทียเลยพี่น้องเลย หากมักดินไว้แซ่ไว้พี่น้องบ่าวดงใหญ่ฮี่ไว้แต่เมื่อวานนี่ฮี่หน้าเตาไว้ตั้งเมื่อวานนี่พี่น้องเลยเดี๋ยวบ่าวดงใหญ่ให้เบิ่งพี่น้อง เห็นว่าพี่น้อง เห็นบ่ เห็นหูนิดหน่อยก็ป้องอยู่พี่น้องเห็นอ่ะ เห็นบ่เนาะบ่ง่ายบ่เห็นดอกมันแดดพี่น้องชูไม่เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง พอง่าย หีไว้ เมื่อวานนี่ล่ะ สองคืนเด้อพี่น้องเด้อ จุดก็ประมาณสิบสองชั่วโมงนะพี่น้องติดนะ เห็นบ่ควันมันออกไปเรื่อยๆถือโอกาสถ่ายพี่น้องเบิ่งเลยพี่น้องไม้บ้านไงตัดมาไว้เดี๋ยวเบิ่งเลยพี่น้อง บ่นี่เป็นไม้ เนื้อแข็งพี่น้องไม้เค็งหรือไม้ลูกยีนั่นเองพี่น้อง บ่ ถ่ายเลยพี่น้องเลย อันที่บ้านง่ายตัดถ่ายเบิ่งนะพี่น้องอืมเห็นบ่ เป็นเขียงคลอเคเลเป็นไม้นี่แต่ว่าเขียงจังพี่มันหลายอยู่เด้อพี่น้อง ไม้ม้วนนี่ปีกไม้เต่งไว้มันเลยบ่เห็นพี่น้องเห็นบ่ แนะนำตัดเป็นเขียงพี่น้องเลยเป็นหยังวะดิ <laughs> ตัดสั้นน่ะสิแบกง่ายพี่น้องเวลา ปั๊มไม่หยังก็เอาง่าย อืม เห็นบ่พี่น้อง อืม เดี๋ยวบางเนี้ยบ่าวดงใหญ่ถ่ายให้เบิ่งอีกพี่น้อง นี่ซุ่มบ่าวก้นบาทสิเฮ็ดอยู่ได้พี่น้องไอ้ตัวนี้อันบ่าวดงใหญ่ขุดไว้แต่หกเดือนที่แล้วนี่พี่น้องเพิ่นยังสิเฮ็ดอยู่เพิ่นเจาะแล้วล่ะมองจุดไฟก็เลยทั้งเปีย อืม บ่าวดงใหญ่ก็สิ อาบน้ำเตาซะก่อนพี่น้องเลยหรืออาบอยู่บ่ หรือมือมือรุ่นจังอาบพี่หยัง ยามมือแลงจังอาบเทื่อเดียวเนาะพี่น้องเนาะ อืม โอ้ เห็นบ่พี่น้อง ไม่หยังเลยเป็นขาวๆพวกมีออกอยู่พร้อมอยู่นี่พี่น้อง โอ้ มันเตาเลือกพี่น้องเลยไหม้ก็ใหญ่ สองคืนยังบ่เบิดอยู่ ยันสามสี่พุ่นเด้องวดนี่ อืม เดี๋ยวจังเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้จนให้เอาท่านที่เดียวเลยพี่น้องเลย ต่อเนื่องกันยาวๆเลยเออ เห็นว่าพี่น้องสามคืนผ่านไปพี่น้องเลย ควันออกสีฟ้าๆเลยพี่น้องเลย สิเบิดเอาละก้าวบ้านง่ายว่าอืม เดี๋ยวจักหน่อยบ้านง่ายก็สิปิดพี่น้องปิดแล้วก็สิได้อาบน้ำเตาแตกดีเท่เว้ยฮ้อนเฮาฮ้อนแห้งพุ่นละช่วง เกือบเที่ยงพุ่นละพี่น้องเลยบ้านง่ายสิมาปิด หูควันมันพี่น้องเลย ควันออกสีฟ้านะ มองหาเตาลี ก็สามคืนผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะอืม เบิดผู้ดีไปสามคืนพี่น้องเลย สามคืนมื้อนี้มื้อที่สี่ สามคืนสี่มื้อพี่น้อง ควันออกสีฟ้าจักหน่อยบ้านน้องใหญ่กะสิมาปิดพี่น้องอืม เห็นว่าพี่น้องบ่าวดงใหญ่ปิดตั้งแต่เมื่อวานนี่ล่ะที่บ่าวดงใหญ่เว้านั่นล่ะ หนึ่งคืนน่ะได้พี่น้องเลยปิดเตา เห็นบ่หูอากาศมันปิดละ มื้อนี้บ่าวดงใหญ่สิอาบน้ำ ต่อพี่น้องอาบอาบน้ำให้เตาเมื่อวานอาบเทื่อนึงนะพี่น้องเลย มื้อนี้เขาก็อาบอีกเทื่อนึง มื้อละเทื่อเพราะว่ามาให้มาสวนพี่น้องเออฮดเตาลูกสาวว่ะ ปิดเบิดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยอืมเห็นปะ <laughs> วันนี้บ่าวดงใหญ่อาบก่อน เที่ยวต่อไปบ่าวดงใหญ่สิควัดทั้งพี่ดอกพี่น้องมันจะบ่ค่าหัว เห็นมือบ่าวดงใหญ่บ่ ทางนั้นเฮาสิบ่บ่ควัดควัดสิก่อนแล้วตาบแล้วมาควัดทางนี้พี่น้องเอ้ยบัดนี้ต่อไป อืม เดี๋ยวมาเบิ่งการเอาถ่านเลยพี่น้องเอ้ยบัดที่นี่เออ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เอาออกมาได้น้อยนึงแหละพี่น้องได้ประมาณหนึ่งศอกไปแล้วเดี๋ยวบ่าวดงใหญ่ใส่เบิ่งในเตาพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องอันนี้เศษมันพี่น้องอันโตบลอดปอดแปดโตน้อยมันแต่ก็บ่น้อยมันได้ช่างกับปั้นกับบ้าน ออกมาได้จำนวนหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย เอ๊ะเอ๊ะเห็นบ่ อืมเห็นบ่พี่น้อง จะเห็นบ่เห็นดอกมันแดด ไอ เห็นบ่ในหน้าเตาพี่น้องในเตานี่ เดี๋ยวบ่าวดงใหญ่เสียวออกมาอีกพี่น้องแล้วเฮาจะมาเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะว่าสิได้จักสอบจักเป่าคือเลย อืมเดี๋ยวบ่าวดงใหญ่ ออกมาอีกก่อน เออ ข้านไม่บกคักก็ดีได้พี่น้องเลย โอ้ ตักตักตักแตกแตกเลยพี่น้องเลย เห็นบ่พี่น้องบ่าวดงใหญ่หากะให้ได้สองเป่าสองสอบพี่น้องเลย พูดยังกองอุยุอุยี่อยู่ทางนั้นพี่น้องเลยเราเห็นบ่ ยังเต่ายังอยู่หลายเด้พี่น้องเลยจะกินได้จักเป่ามื้อนี้มื้อนี้เอากระเป๋ามา สิบกว่าสอบสิบสามสิบสี่สอบเลยพี่น้องเลยอืม เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งกันอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาออกมาเบิดแล้วพี่น้องเลยอยู่ในเตาฮะเห็นบ่ท่านไม้กระบอกพี่น้องเป็นซ้อนเป็นซ้อนเลยพี่น้องเลย ก็ออกมาเบิดแหละเหลือแต่เศษมันอยู่ในเตาพี่น้องเลยเศษมันก็ที่ได้ดอกถุงหนึ่งพี่น้องได้เป่าหนึ่งยี่ดอกนี้ข้างในก็ได้ ไม่ได้ถ่ายเบิ่งนะพี่น้อง อืม แล้วเขาให้ไว้แล้วประมาณหกกระสอบพี่น้องเลยนับกันก่อน หนึ่งสองสอบดำห้าสอบไอ้สีน้ำตาลนี่ หนึ่งพี่น้องเป็นหก สีหายเบิ่งเอาสอบมาสิบเอ็ดสอบพี่น้องสอบมันใหญ่ๆนี่ อืมรวมเบิ่งกับสิบสามสิบสี่อยู่ดอกว่าอืม แต่ว่าที่ได้จักสอบจักเบาแล้วเขาจังมาเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวไงก็ขออนุญาตให้ซะก่อนพี่น้องตอนนี้เวลาก็สิบโมงพี่น้องเลย เบิ่งแดดจ้าขนาดเลยพี่น้องเลย เห็นปะ ในเตาโล่งมาและละที่ดินนี่ก็เลยเพิ่นถุย เออเดี๋ยวลูกสาวว่าท้ายรถว่าซั่น หนูบ่เบิ่งดอกว่าซั่นเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งอีกเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่พี่น้อง ได้สิบสอบพี่น้องเลยอันตัวงามๆนั่นมันนั่นพี่น้องเลย ได้สิบสอบสิบเป่าพี่น้องเลยนี่ อันย่างละหาพี่น้องสีน้ำตาลหาสอบสีดำหาเป็นสิบพี่น้องเลย กะยังเหลือได้พี่น้องเลยสิบเอ็ดพี่แล้วพี่นะสิบสอง ประมาณได้สิบสี่สิบห้าถุงแต่พี่น้องเลยรวมเศษมันนะอืม เห็นบ่ ท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เด้อพี่น้องเนอะจองซะก่อนจังได้พี่น้องเลยเออ จองมาว่าหลังไม้พี่น้องเอ้ยเบอร์ก็ ศูนย์สองศูนย์เก้าหกห้าเจ็ดสามสามสองเจ็ดพี่น้องเอ้ยเก้าหกห้าเจ็ดสามสามสองเจ็ดพี่น้องเอ้ยย้ำอีกทีหนึ่งเก้าหกห้าเจ็ดสามสามสองเจ็ดพี่น้องเอ้ยบ่าวดงใหญ่พี่น้องเอ้ย ทาง Facebook ก็แก้วไก่เด้อพี่น้องเด้อ Facebook ส่วนตัวก็บ่าวดงใหญ่พี่น้องเอ้ยอืม อ่า อิหยังล่ะ เห็นบ่จับจองได้พี่น้องเลยอืมช่อง YouTube กับบ่าวดงใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเออ Facebook กะแก้วไก่พี่น้องเอ้ยเพจ Facebook กะไอ้บ่าวดงใหญ่พี่น้องเอ้ยอืม ฮะไปละพี่น้องเอ้ยคลิปนี้โชคดีสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเงินทองไหลเทเงินทองไหลมาเทมาพี่น้องเอ้ยไผได้เบิ่งคลิปนี้เรียกเดือยเอออย่าลืมพี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อเออคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นพี่น้องเอ้ยสมดังใจหวังไว้เด้อพี่น้องเด้ออืม มื้อแลงกับบ่าวดงใหญ่ก็สิไปส่งไงลูกค้าพี่น้องเอ้ยสิบเป่านี่ละสิบสอบนี่ละพี่น้องเอ้ยที่เหลือกับบ่าวดงใหญ่ไว้ใส่ในครัวเฮือนเด้อพี่น้องเด้ออืมเหลือจากนั้นเฮาก็ เป็นค่าแห้งค่าน้ำมกน้ำมันพี่น้องเอ้ยเออค่าเด็กน้อยไปโรงเรียนนำกับเนาะพี่น้องเนาะอืมเฮาบ่ได้ซื้อได้สอยเพิ่นซื้อเพิ่นแพงเด้อพี่น้องเออเออ บอกไว้ก่อนเด้ออืมทานไม่กระบอกเนี่ย <laughs> ยังขี้ได้ก็หกเจ็ดสิบอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เออหกเจ็ดหมื่นกีบนะพี่น้องเอ้ยอืม ก็ไม่อย่างอื่นก็รับเล่านี่แหละพี่น้องห้าหกสิบพี่ละอืม กะบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยไปละบัดนี้บ๊ายบาย